วิถีชีวิตและภูมิปัญญาอาชีพของหมู่บ้าน OTOP นวัตวิถี และแนวทางการส่งต่อความรู้จากคนรุ่นเก่าสู่คนรุ่นใหม่ เราจะไปทำความรู้จักกับจุดเริ่มต้นของหมู่บ้าน OTOP แรงบันดาลใจในการสร้างอาชีพ เช่น กลุ่มทอผ้าฝ้ายผ้าไหมค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอิศรารัตน์บุตรสาระค่ะ
ดิฉันนางสาว Kanthida เดชทัพไทยค่ะ
กันเลยค่ะ
แม่ชื่อน้องเย้าสิงห์น้อยค่ะ เป็นตัวแทนของกลุ่ม OTOP นวัตวิถี แล้วก็อยู่ในกลุ่มต่างๆ ในหมู่บ้านเรานี่มันมีหลายกลุ่มเป็นทอผ้า
แม่ชื่อว่า แม่เตือนใจสง่าพันธุ์ เป็นประธานกลุ่ม
โอท็อป
บ้านหนองกุงตำบลท่านางแนวของของของตำบลท่านางแนวคือบ้านเราเป็นเป็นบ้านแรกที่ได้
ที่ได้กลุ่มโอท็อป
เออที่ได้กลุ่ม OTOP
ความเป็นมาตอนเริ่มแรกว่าทำไมแรงบันดาลใจคือได้เฮ็ดอันนี้ แล้วก็ตอนหมู่บ้านเขาเป็นหมู่บ้าน OTOP จ้ะ
หมู่บ้านเขาเป็นหมู่บ้านโอท็อป
แรงบันดาลใจ คือว่าตอนหมู่บ้านเราเป็นหมู่บ้าน OTOP คือว่ามันอั่น มันมีโครงการอันนี้มา โครงการทอผ้าฝ้าย ทอผ้า มัดหมี่ เออ โทเลทอผ้าผ้าฝ้ายมัดหมี่โทเลชื่อมันน่ะ ก็เลยส่งทอแล้วก็ส่งเข้าในกลุ่มกลุ่มของ OTOP ประกวด ชนะ ก็ได้เป็นของโอท็อป
แรง แรงบันดาลใจแล้วก็มันเฮ็ดให้ไทบ้านเขาน่ะมีมีรายได้
สร้างรายได้
อืมสร้างรายได้
ใช่สร้างรายได้สร้างอาชีพให้กับชุมชน
ให้กับชุมชนกับกลุ่ม
แม่นเฮ็ดให้เฮ็ดให้ไทบ้านบ่ว่างงานเฮ็ดให้เพิ่นต้องมีมีรายได้เสริมจากจากการเก็บเกี่ยว
อันแล้วแม่สิแนะนำคนรุ่นใหม่ให้รู้จักวิธีการทอผ้าอะไรแบบนี้แบบจั่งใดจะให้ลูกหลานยุคใหม่ได้สืบสานต่อ
เว้าเรื่องแม่เด้อ แม่สิเป็น แม่อยากให้ลูกหลานรุ่นใหม่เนี่ยมาหัดอยู่ แล้วแม่สิเป็นคนสอนให้
ก็ขึ้นอยู่กับว่าใจรักไหม
คือ เออ ว่าแต่ว่าแต่มัก คือว่าแม่เคยไปสอนอยู่โรงเรียนมัธยมสมัยนั้น สอนทอสาดครูก็เชิญแม่ไปคือกัน มาเรียนเลยลูกใครอยากเป็นอยากนั่นสนใจมาเลยแม่
นี่ได้
แม่พาเฮ็ดได้แม่พาเริ่มต้นให้ได้
ได้สัมผัสเอามา
เริ่มจากขั้นตอนแรกจนกระทั่งตอนมาทอได้ เรียนได้ ให้พา
เราสามารถนำไปแปรรูปให้เป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ได้อีก จังสมมติว่าเขาทอผ้าตัวนี้แล้วเขาสามารถเอาไปเฮ็ดกระเป๋า ไปเฮ็ดกระเป๋า ไปเฮ็ดไอ้นู่นนี่นั่นได้เฮ็ดกระเป๋าเฮ็ดหมวก
เอาไปแปรรูป
เขาไปแปรรูปให้มันมีให้มันมีราคาเพิ่มอ่ะ
ได้ มีราคาเพิ่ม
จากที่เขาขายผ้านี่ชิ้น
ชิ้นละร้อย
ชิ้นละเท่านี้บาท แล้วที่นี่เขาไปตัดเป็นกระเป๋า
มันจะเพิ่มขึ้นอีก
กระเป๋าใบหนึ่งมันก็สิตกอยู่ที่สามร้อยกว่าบาทสามร้อยห้าสิบ
อืม มันที่มีรายได้
มันมันก็สิมีมัน
มีรายได้อีหลีเนี่ยลูกคัน
มันก็สิเพิ่มมูลค่าขึ้นให้เราเฮ็ดเป็นปกปกสมุด
คันตั้งใจเฮ็ดเนี่ย